เด่นล่างเน้น สิบล่าง กราบขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามครับผมครับกราบขอบพระคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมครับกราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ ก่อนจะมารับชมข้อมูลดีๆขอฝากคำเตือนครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับเน้นย้ำว่า สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณตัวเลขตามสูตรตามสถิติของตัวเลขเท่านั้นนะครับผมครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเพื่อที่จะหา ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมครับ ตัวเลขที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเพื่อที่จะ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมครับ สูตรเราใช้หลักร้อยบน บวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกแปดคงที่ครับผมครับสูตรนี้ก็แปลงมาจากสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวสี่สูตรนะครับ พี่น้องบางท่านก็บอกเว้าหลาย <laughs> ครับผม ยังไงก็กราบขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับผมครับสูตรที่เขาเดินงวดแรกนะครับผม ก็คือ งวดที่ออกสามศูนย์นะครับเราก็ใช้ รางวัลของงวดก่อนหน้านั้นนะฮะมาทำเป็นสูตรนะครับ งวดนั้นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสองเจ็ดสองศูนย์เก้านะครับ เราใช้หลักร้อยคือเลขสองนะครับหลักสิบคือเลขศูนย์หลักหน่วย ล่างคือเลขเก้า <coughs> บวกแปดคงที่ได้เท่าไหร่ก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะฮะ <coughs> I love you สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกเก้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดคงที่ได้สิบเก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่ง อ่าสองตัว ล่างรางวัล อ่าสองตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกสามศูนย์นะครับก็เข้าที่ หลักหน่วยนะครับเลขศูนย์เข้าที่หลักหน่วยครับผมครับ <coughs> หลักร้อยบนสิบล่างหน่วยล่างนะครับผม หลักร้อยบนนะฮะทีนี้ หลักร้อยบนคือเลขแปดนะครับ แปดบวก สิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับก็คือแปดบวกสามบวกศูนย์บวกแปดคงที่ครับผมครับ แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้สิบเก้านะครับคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับสองตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออก หนึ่งหกครับผม อ่าก็เข้า เลขหนึ่งที่หลักสิบนะครับผม หลักร้อยก็คือเลขหกนะครับผม หกบวกหนึ่งบวกหกนะครับ หกบวกสิบล่างหน่วยล่างนะครับหกบวกหนึ่งบวกหกบวกแปดคงที่ หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกแปดเท่ากับยี่สิบเอ็ด หนึ่งบวกสอง ขอไปครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สามคำนวณได้หนึ่ง สอง สามนะครับสองตัวล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกหก สองนะครับ หก สอง ก็ เลขสองเข้าที่หลักหน่วยนะครับผมครับ หลักร้อยก็คือเลขห้านะครับห้าบวกหกบวกสองนะครับ ห้าบวกหกบวกสองบวกแปดคงที่ ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกแปดเท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับคำนวณได้หนึ่ง สอง สามนะครับ สองตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดต่อมาก็ออกหนึ่ง หนึ่งนะฮะออกหนึ่ง หนึ่ง หลักร้อยก็คือเลขสี่นะครับ สี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกแปดนะครับ สี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกแปด ถ้าไม่อธิบาย <laughs> ก็เคยมีดราม่าครับ เขียนลงเขียนลงไปก็เขียนได้ใช่ครับผมก็เลยอธิบายเพื่อความชัดเจนนะครับผม แล้วขออนุญาตนะครับมีพี่น้องบางท่านบอก หลอกลวงมิจฉามิจฉาชีพ <coughs> ผมก็เลยตอบไปว่าผมไม่ได้หลอกลวงอะไรผมไม่ได้ขอเงินแม้แต่บาทเดียวนะฮะ ขอพูดนิดนึงครับผมบอกว่าผมไม่ได้ขออะไรสักบาทนะฮะแล้วก็ไม่ได้ขายของไม่ได้แบบเออคุณต้องซื้อของผมผมก็ไม่ได้พูดนะฮะ ก็ความคิดต่างก็ เรื่องของคุณยังไงผมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม เอ่อ หนึ่งหนึ่ง นะฮะ สองตัวล่างออกหนึ่งหนึ่ง หลักร้อยก็คือเลขสี่นะครับสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะฮะ สี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกแปดคงที่สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หก บวกแปดเท่ากับสิบสี่คำนวณได้สี่ ห้า หกนะครับสองตัวล่างงวดต่อมาก็ออก หก เจ็ดนะครับ หลักร้อยคือเลขเจ็ดนะครับสิบล่างคือเลขหก หลักหน่วยล่างคือเลขเจ็ดนะครับ ก็ เจ็ดบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดคงที่ครับผมเจ็ดบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดคงที่นะฮะ เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สิบสามบวกเจ็ดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดได้ยี่สิบแปดคำนวณได้แปด เก้า ศูนย์นะครับ สองตัวล่างงวดต่อมาก็ออก เก้า หนึ่งนะครับผม เก้า หนึ่งก็เข้าเลขเก้าที่หลักสิบนะครับผม เลขสี่หลักร้อยคือเลขสี่ครับก็สี่บวกเก้าบวกหนึ่งบวกแปดคงที่นะครับ สี่บวกเก้าบวกหนึ่งบวกแปดคงที่นะฮะ สี่บวกเก้า เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสองคำนวณได้สอง สาม สี่นะครับสองตัวล่างงวดต่อมาก็ออก สี่ หกครับผม เลขสี่ก็เข้าที่หลักสิบนะครับ เลขสี่เข้าที่หลักสิบแล้วหลักร้อย ก็คือเลขแปดนะครับแปด หนึ่ง สอง นะฮะก็ใช้หลักร้อยสิบล่างหน่วยล่างก็คือแปด บวกสี่บวกหกบวกแปดคงที่นะครับ แปดบวกสี่บวกหกบวกแปดคงที่นะฮะ แปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกหกเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกแปดเท่ากับยี่สิบหก คำนวณได้หก เจ็ด แปดนะครับสองตัวล่างงวดต่อมาก็ออก หก หกนะครับผม เลขหลักหกก็มา หลักสิบหลักหน่วยนะครับ <coughs> ขออภัยครับแล้วงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา หลักร้อยก็คือเลขสองนะครับสองบวกหกบวกหกบวกแปดของที่ สองบวกหกบวกหกบวกแปดของที่นะฮะ สองบวกหกได้แปด แปดบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่บวกสองได้ยี่สิบสองคำนวณได้สอง สาม สี่นะครับงวดที่ผ่านมา เลขสี่ ก็เข้าทั้งสิบและหน่วยนะครับเพราะว่าเขาเบิ้ลนะฮะ หลักร้อย บนงวดที่ผ่านมานะฮะ <coughs> หลักร้อยบนงวดที่ผ่านมาก็คือเลขสี่นะครับ ฮะ หลักร้อยบนคือเลขสี่ สิบล่างคือเลขสี่หน่วยล่างคือเลขสี่นะครับก็คือสี่บวกสี่บวกสี่บวกแปดคงที่นะครับผม หลักร้อยคือเลขสี่ สิบล่างคือเลขสี่ หน่วยล่างคือเลขสี่ บวกแปดคงที่นะครับ สี่ สามสิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ผลลัพธ์เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือเลขศูนย์นะครับ ศูนย์เพิ่มเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งเพิ่มเป็นหนึ่งเป็นสอง <coughs> ครับผม เด่นล่างเน้นหลักสิบ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับผม ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเพื่อที่จะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมครับ <coughs> ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นเพียงแค่แนวทางเพื่อที่จะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมครับกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับผมครับแล้วกลับมาพบเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ